สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเราไปฟังกันเลยนะคะกระทรวงพาณิชย์เปิดแปดธุรกิจดาวเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะชี้ธุรกิจไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมมาแรงนะคะก็บอกว่าจากการที่ในปัจจุบันเนี่ยเรากลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติร่วมกับโควิด สิบเก้า การเปิดประตูของแต่ละประเทศก็กลับมาเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้น การปรับตัวของผู้บริโภคเนี่ยรวมถึงการสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม จะมีอยู่สามกลุ่มธุรกิจแปดประเภทที่ต้องจับตามองนะคะ กลุ่มธุรกิจเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ ก็คือกลุ่มไลฟ์สไตล์นะคะ ธุรกิจอาหารแช่แข็ง ธุรกิจด้านสุขภาพและความงาม ธุรกิจด้านยาสมุนไพร และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยง กลุ่มธุรกิจที่สองนะคะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว การประชุม การจัดเลี้ยง กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง กลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มธุรกิจที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม เช่นธุรกิจการจัดการในด้านสิ่งแวดล้อม ในด้านยานยนต์และไฟฟ้า อย่างไรก็ตาม ได้มีข้อมูลทางธุรกิจในช่วงปีที่ผ่านมา วิเคราะห์ร่วมกับสถิติการจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยค่ะ งบการเงินและผลประกอบการของธุรกิจรวมไปถึงปัจจัยทางเศรษฐกิจอื่นๆ และสภาพแวดล้อมทางธุรกิจ มีกลุ่มธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ สะท้อนออกเป็น สาม กลุ่มธุรกิจอย่างเมื่อสักครู่ที่ได้พูดถึงนะคะ แล้วก็มี แปด ประเภทอันจะประกอบไปด้วยนะคะ อาหารแช่แข็ง ด้านสุขภาพความงาม ด้านยาสมุนไพร ประเภทเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยง เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว การจัดงาน การประชุม กิจกรรมที่เกี่ยวข้อง และการจัดงานด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงยานยนต์และไฟฟ้า นี่ก็คือ แปด ประเภทนะคะ ขอบคุณข้อมูลนี้จาก the bangkok insight dot com ท่านผู้ฟังน่าจะพอทราบกันนะคะ ว่าช่วงนี้เกิดเกี่ยวกับเรื่องของโรคนิ้วล็อกนะคะ เรามาดูนะคะ โรคนิ้วล็อกเนี่ยมันเป็นโรคใกล้ตัวที่เกิดขึ้นได้ในทุกเพศทุกวัย ส่วนใหญ่จะเกิดกับผู้หญิงวัยกลางคนนะคะ ในช่วงอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี แล้วก็ปัจจุบันพบว่ากลุ่มคนทำงานในออฟฟิศก็มีอาการนิ้วล็อกเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นอาการหนึ่งของโรคออฟฟิศซินโดรม เนื่องจากคนกลุ่มนี้ต้องใช้นิ้วมือในการพิมพ์คีย์บอร์ด สมาร์ทโฟน หรือใช้ข้อมือขยับเมาส์คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ จึงมีโอกาสที่จะเป็นโรคนิ้วล็อกได้ โดยอาการเนี่ยจะเริ่มจากการปวดบริเวณโคนนิ้วมือ มีอาการสะดุดเวลาขยับนิ้ว งอนิ้ว และเหยียดนิ้ว สาเหตุของโรคนิ้วล็อก โรคนิ้วล็อกเกิดจากการอักเสบของเยื่อหุ้มเส้นเอ็นงอนิ้ว ที่บริเวณฝ่ามือ ตรงตำแหน่งโคนนิ้วทำให้นิ้วขยับได้ไม่ดี งอข้อนิ้วแล้วไม่สามารถเหยียดกลับคืนไปได้เหมือนเดิม หรือรู้สึกเหมือนกับนิ้วถูกล็อกไว้ กลุ่มคนที่เสี่ยงเป็นโรคนิ้วล็อกล่ะคะ เป็นผู้ที่มีความจำเป็นที่จะต้องทำงานในลักษณะเกร็งนิ้วมือบ่อยๆ เป็นระยะเวลานานๆ เช่นแม่บ้าน พนักงานออฟฟิศ คนทำอาหาร ช่างไฟ ช่างไม้ ช่างโทรทัศน์ ช่างทำผม ทันตแพทย์ หรือคนสวนเป็นต้นนะคะ กลุ่มที่จะเสี่ยงเป็นโรคนิ้วล็อกกลุ่มที่สองนะคะ ก็คือผู้ที่มีโรคประจำตัวบางชนิด เช่น โรคเบาหวาน โรคไต โรคเกาต์ และรูมาตอยด์จะเพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคนิ้วล็อกมากขึ้น อาการของโรคนิ้วล็อกนะคะ โดยทั่วไปอาการของโรคนิ้วล็อกเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นสี่ระยะ ระยะที่หนึ่ง มีอาการปวดบริเวณโคนนิ้วมือ ซึ่งถ้าเอานิ้วไปกดบริเวณฐานนิ้วมือด้านหน้าเนี่ยจะมีอาการปวดมากขึ้น แต่ยังไม่มีอาการสะดุด ระยะที่สองคือมีอาการสะดุดเวลาขยับนิ้วงอนิ้วและเหยียดนิ้ว ระยะที่สามก็คือเมื่องอนิ้วลงจะมีอาการติดล็อกไม่สามารถเหยียดนิ้วออกเองได้ จึงจำเป็นต้องใช้มืออีกข้างเนี่ยมาช่วยแกะ หากมีอาการมากขึ้นจะไม่สามารถงอนิ้วลงได้เอง ระยะที่สี่มีอาการอักเสบและบวมไม่สามารถเหยียดนิ้วให้ตรงได้ ถ้าใช้มืออีกข้างมาช่วยแกะก็จะมีอาการปวดมาก แนวทางการรักษาโรคนิ้วล็อก การรักษาโรคนิ้วล็อกเนี่ยมีหลายวิธี ขึ้นอยู่กับอาการและความรุนแรง มีการใช้ยาที่ลดอาการปวด มีการใช้เครื่องดามนิ้ว หรือการนวดเบาๆ มีการฉีดยากลุ่มสเตียรอยด์เฉพาะที่เพื่อลดอาการอักเสบ การผ่าตัด โดยการผ่าตัดปลอกหุ้มเส้นเอ็นที่หนาอยู่ให้เปิดกว้าง เพื่อให้เส้นเอ็นเคลื่อนผ่านได้สะดวก ไม่ติดขัด หลังการผ่าตัดเสร็จเนี่ยผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล แผลหลังผ่าตัดห้ามโดนน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ถ้าออกกำลังกายนะคะ จะมีอยู่สามสเต็ปนะคะ ปลดนิ้วล็อกแบบง่ายๆ ก็คือกล้ามเนื้อบริเวณแขนมือนิ้วเนี่ยให้ยกแขนระดับไหล่ ใช้มือข้างหนึ่ง ดันข้อมือให้กระดกขึ้นลง ปลายนิ้วเหยียดตรง ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วปล่อยทำแบบนี้ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สองก็คือบริหารการกำและแบมือ ฝึกกำและแบเพื่อเพิ่มความเคลื่อนไหวของนิ้วข้อมือ และกำลังกล้ามเนื้อภายในมือ โดยทำ หกถึงสิบ ครั้งต่อเซตนะคะ กรณีนี้นิ้วล็อกไปแล้วงดทำนะคะ ก็คือท่านี้ถ้าเป็นนิ้วล็อกแล้วทำไม่ได้นะคะ ท่าที่สาม หากเริ่มมีอาการปวดตึง แนะนำให้เอามือไปแช่ในน้ำอุ่น ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ วันละสองครั้ง เช้ากับเย็น หากอาการปวดไม่ดีขึ้นก็ไปพบแพทย์เลยนะคะ วิธีลดความเสี่ยงจากการเป็นนิ้วล็อก ไม่หิ้วของหนักเกินไป ถ้าจำเป็นต้องหิ้วก็ใช้ผ้าขนหนูรอง และหิ้วในน้ำหนักตกที่ฝ่ามือ อาจใช้วิธีการอุ้มประคองหรือรถเข็นลากแทนการหิ้วเพื่อลดน้ำหนักนิ้วมือนะคะ ข้อที่สองควรใส่ถุงมือหรือห่อหุ้มด้ามจับเครื่องมือให้นุ่มขึ้นและจัดทำขนาดที่จับให้เหมาะแก่การใช้งานขณะใช้เครื่องมือทุ่นแรงพวกไขควงพวกเลื่อยค้อนงานที่ต้องใช้เวลาในการทำงานนานๆทำให้มือเมื่อยล้าระบมควรพักมือเป็นระยะระยะและออกกำลังกายยืดกล้ามเนื้อมือบ้างข้อที่สี่นะคะไม่ขยับนิ้วหรือดีดนิ้วเล่น เพราะจะทำให้เส้นเอ็นอักเสบมากขึ้นข้อที่ห้าถ้ามีข้อฝืดตอนเช้าคือข้อมันฝืดๆเนาะหรือมือเมื่อยล้าให้แช่น้ำอุ่น ร่วมกับการขยับกำและแบมือน้ำแล้วก็ไม่ควรกำแน่นเกินไปทำให้ข้อฝืดลงไปอีกนะคะและข้อที่หกหลีกเลี่ยงการซักผ้าด้วยมือการบิดผ้าให้แห้งมากๆเนี่ยค่ะก็จะมีผลกระทบนะคะแล้วก็กิจกรรมที่ต้องใช้ข้อมือเพื่อให้กำแน่นๆอันนี้หลีกเลี่ยงแล้วก็ควรพักการใช้งานในส่วนที่เกิดอาการนิ้วล็อกนี้นะคะก็ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากโรงพยาบาลศิริราช พักสักครู่นะคะ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปังๆ พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัดแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ยาสีฟันซอลตรีผลาซึ่งถือเป็นครั้งแรกในการนำสุดยอดตำรับสมุนไพรอายุรเวทที่มีคุณค่าและสรรพคุณมากมายของสามสมุนไพรได้แก่สมอพิเภกสมอไทยและมะขามป้อมด้วยการรวมคุณค่าสุดยอดสมุนไพรนี้ทำให้ตรีผลามีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพมากมายโดยเฉพาะสำหรับช่องปากจะเป็นการดูแลสุขภาพเหงือกและฟันให้ดีขึ้นและด้วยการนำสามสุดยอดสมุนไพรอายุรเวทตรีผลามาผสานกับคุณค่าเกลืออนูเล็กเข้มข้น Hypertonic Salt จนได้ยาสีฟันซอลตรีผลาที่ให้ประสิทธิภาพสูงในการดูแลสุขภาพเหงือกและฟันจึงกลายเป็นยาสีฟันสูตรเกลือสมุนไพรแบรนด์แรกที่มีคุณสมบัติในการดูแลเหงือกโดยเฉพาะด้วยคุณสมบัติที่ไม่เหมือนใครช่วยให้เหงือกกระชับช่วยลดอาการอักเสบของเหงือกช่วยดูแลสุขภาพเหงือกโดยรวมลดอาการสะสมแบคทีเรียและคราบพลัคซึ่งเป็นต้นเหตุของฟันผุกลิ่นปากและโรคเหงือกหาซื้อยาสีฟันซอลตรีผลาได้ที่ร้านค้าและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศสัญญาโรคเหงือกมาเมื่อไหร่ใช้ซอลตรีผลา
ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบห้าตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทชนะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ สำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ ท่านผู้ฟังสงสัยไหมคะ ยาสีฟันทำมาจากอะไร พวกแต่เดิมก่อนที่จะมีการใช้แปรงสีฟันกันอย่างแพร่หลายเหมือนทุกวันนี้ค่ะ คนในสมัยก่อนใช้กิ่งข่อยนะคะ ทุบพอเป็นฝอยสำหรับถูฟัน ซึ่งนอกจากจะช่วยขูดสิ่งสะสมตกค้างที่มีมาจากเมื่อวันก่อนแล้ว กิ่งข่อยยังมีคุณสมบัติช่วยรักษาฟัน แล้วก็ถ้าหากจะสืบสาวประวัติของแปรงสีฟันนะคะ ก็ได้ว่าจีนเป็นประเทศแรกที่ประดิษฐ์แปรงสีฟันชนิดที่มีขนและด้ามถือเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามสิบสาม หากเทียบกับยุคสมัยของไทยก็อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาหลังรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถไม่นานนัก ประมาณปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก คุณหลวงแจ่มวิชาสอน อดีตอาจารย์ผู้ปกครองโรงเรียนบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ได้เป็นผู้ผลิตยาสีฟันชนิดผงขึ้นเป็นครั้งแรก ให้ชื่อว่ายาสีฟันวิเศษนิยม กระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้แบ่งยาสีฟันออกเป็นสองชนิดตามลักษณะการแนบแน่นของยานะคะ ก็คือ อันที่หนึ่งก็คือยาสีฟันชนิดผง แบ่งออกเป็นอีกสองลักษณะก็คือผงที่ใช้สมุนไพรล้วนกับอีกประเภทก็คือสมุนไพรผสมกับเคมี ซึ่งมีส่วนประกอบหลักก็คือพวกข่อย ลิ้นทะเล เกลือ กานพลู สารส้ม การบูร แคลเซียมคาร์บอเนต กลีเซอรีน หัวน้ำหอม ยาสีฟันชนิดที่สองก็คือ ยาสีฟันเหลวข้น ยาสีฟันชนิดนี้เป็นสูตรที่นำมาจากต่างประเทศ แต่ผลิตที่ประเทศไทย ประกอบด้วยสารหลายชนิดเพื่อปรับปรุงแต่งสีและกลิ่น เช่น ตัวยาผงขัด สารขัดความชื้น น้ำ สารช่วยยึด สารทำให้เกิดฟอง ยากันบูด ยาบำบัดรักษา สำหรับกระบวนการผลิตยาสีฟันนั้น เริ่มจากการนำวัตถุดิบนานาชนิดมาผสมลงในเครื่องผสมขนาดเล็ก ทำให้เป็นผงและเข้ากันได้สนิท จึงนำวัตถุดิบชนิดเหลวมาผสม จากนั้นกวนให้เข้ากัน แล้วก็มาสู่เครื่องผสมขนาดใหญ่ ซึ่งจะกวนให้สารทั้งหมดเนี่ยรวมตัวแบบแนบแน่น โดยใช้ความร้อนสูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียส จนตัวยามีลักษณะข้นเหนียว ต่อจากนั้นนำตัวยาไปตรวจคุณภาพมาตรฐานเป็นครั้งแรก ต่อมาในบางบริษัทเนี่ยอาจจะเติมวัตถุดิบบางชนิด ก่อนที่จะนำตัวยาไปเข้าเครื่องผสม ระบบสุญญากาศ โดยที่เครื่องจะกวนในอุณหภูมิ สามสิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง หลังจากนั้นจะมีการดูดอากาศออกจนเป็นสุญญากาศ แล้วจึงหล่อด้วยน้ำเย็น เพื่อให้คลายความร้อน เมื่อเย็นดีแล้ว จะต้องนำตัวยาไปตรวจคุณภาพอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าตัวยาจะผสมเป็นเนื้อเดียวกันสม่ำเสมอ ไม่บูด แล้วจึงนำไปอบที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง จากนั้นแล้วก็นำตัวยาเข้าสู่ถังเก็บยาสีฟัน กรอง แล้วจึงนำไปสู่เครื่องบรรจุหลอดอัตโนมัติ เพื่อนำออกจำหน่ายต่อไป ก็ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จากหนังสือ หนึ่งร้อยแปด ซองคำถาม สำนักพิมพ์สารคดี แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ครูบ้านนอก ดอท คอม ท่านผู้ฟังสงสัยไหม การแต่งงานทำไมเขาต้องใช้ต้นกล้วย ต้นอ้อย ใช้ในพิธีขันหมากของไทยเนี่ยนะคะ เขามีไว้เพื่ออะไร เราน่าจะเคยได้ยินนะนะคะ ที่เขาจะมีการร้องแห่ขบวนขันหมาก ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาว ใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขย เอาวะเอาเหวยลูกเขยกองยาว ตะละล่า หุยฮา โหหิ้ว เสียงแห่ขบวนขันหมากดังมาโน่นนะคะ แต่เอ๊ะ ไหนละมะกรูดมะนาว ก็เห็นแต่ต้นกล้วยและต้นอ้อยที่สูงเด่นมาแต่ไกล เชื่อว่าหลายๆคนคงมีคำถามว่าทำไมเขาถึงต้องใช้ต้นกล้วย ต้นอ้อย ในขบวนแห่ขันหมาก เราจะพามารับฟังนะคะ ไขข้อข้องใจกันนะคะ ว่าเจ้าต้นกล้วยกับต้นอ้อยเนี่ยเขามีความหมายอย่างไร ต้นกล้วยและต้นอ้อยในขบวนขันหมากเนี่ยเขามีความหมายมงคล ต้นอ้อยหมายถึงความหวาน ส่วนต้นกล้วยหรือหน่อกล้วยหมายถึงความเจริญงอกงาม โดยต้นกล้วยและต้นอ้อยที่นำมาใช้ในขบวนขันหมากนี้ คู่บ่าวสาวจะต้องทำการปลูกร่วมกัน เปรียบเสมือนเป็นการเสี่ยงทายอย่างหนึ่ง หากต้นกล้วยเจริญเติบโตออกดอกสมบูรณ์ ต้นอ้อยเจริญเติบโตหอมหวาน เชื่อกันว่าความรักของทั้งคู่จะเป็นไปอย่างราบรื่นสดชื่น หอมหวาน มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง และฐานะทางเศรษฐกิจก็สมบูรณ์พูนสุข ดังนั้นต้นกล้วยและต้นอ้อยที่นำมาใช้ในขบวนขันหมาก จึงต้องขุดมาให้ติดรากหรือมีตา และเลือกเอาต้นหรือหน่อที่สมบูรณ์ นอกจากนี้ยังมีสิ่งเล็กๆนิดนึง ตามธรรมเนียมไทยเกี่ยวกับต้นกล้วยและต้นอ้อยที่ใช้ในขบวนขันหมากเขาบอกว่า เมื่อคนของฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยยกขบวนขันหมากมาถึงบ้านเจ้าสาว จะไม่ยอมมอบต้นกล้วยต้นอ้อยให้ใครง่ายๆ จะถือหรืออุ้มไว้จนกว่าจะได้น้ำมารดเพื่อความเจริญงอกงาม บางครั้งอาจใช้เป็นน้ำมนต์หรือน้ำฝนสะอาด แต่น้ำถูกอกถูกใจผู้อุ้มมากที่สุดก็คือน้ำสุรา ดังนั้นในวันยกขบวนขันหมากเนี่ยค่ะ บรรดาคนคอสุราทั้งหลายเนี่ยจะพากันมาจับจองขออาสาเป็นคนอุ้มต้นกล้วยต้นอ้อย เพราะนอกจากจะได้ของถูกอกถูกใจแล้ว ยังได้ต่อรองหยอกเย้ากับคนที่เป็นฝ่ายเจ้าสาวเพื่อสนุกสนานด้วยนะคะสำหรับหนุ่มสาวยุคใหม่ที่แต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยย้ายไปอยู่คอนโด ตึกสูงละฟ้าเนี่ยจะทำยังไงกับการที่จะปลูกต้นกล้วยต้นอ้อย วิธีแก้ก็คือสามารถนำต้นทั้งสองเนี่ยไปฝากปลูกไว้ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายเจ้าบ่าวหรือฝ่ายเจ้าสาวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องหอบหิ้วไปหาที่ปลูกในคอนโดให้วุ่นวาย หรือหากคู่รักคู่ไหนไม่สะดวกจะปลูกจริงๆ ก็อนุโลมว่าไม่ต้องปลูกก็ได้ แต่ขอให้จดจำคติคำสอนที่ได้มาจากลักษณะของต้นกล้วยต้นอ้อย เอาไปไว้ในการดำเนินชีวิตคู่ก็พอ ต้นกล้วยต้นอ้อยถือเป็นของสำคัญในขบวนขันหมาก ซึ่งเมื่อขันหมากมาถึงเราจะนำสิ่งของต่างๆเนี่ยไปจัดเรียงตามตำแหน่ง แต่พอเสร็จพิธีทั้งหลายนะคะ เจ้าต้นกล้วยกับต้นอ้อยเนี่ยค่ะ บ่าวสาวก็จะต้องเอาไปปลูก ตามที่เมื่อสักครู่ได้พูดถึงนะคะ แต่ถ้าปลูกไม่ได้ก็เนื่องจากอยู่คอนโดก็ไปฝากคุณพ่อคุณแม่ปลูกนะคะ และวิธีการปลูกก็คือคู่บ่าวสาวจะต้องช่วยกันปลูกนะคะ แล้วก็คอยดูแลรดน้ำให้เจริญงอกงาม นอกจากนี้ยังมีปริศนาธรรมแฝงอยู่ว่า ด้วยลักษณะของต้นกล้วยและต้นอ้อยที่นำมาร่วมขบวนขันหมากนั้น มักจะเป็นต้นที่ขึ้นในแนวตรงนะคะ ไม่คดไม่งอ เปรียบเสมือนคำสอนของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวที่จะต้องมีความซื่อตรงเพื่อความรักได้มั่นคงยั่งยืน สำหรับบ่าวสาวที่มีเรือนหอเป็นบ้านเดี่ยว หรือมีพื้นที่ให้ปลูกนะคะ เจ้าสองต้นนี้ก็ง่ายหน่อยนะคะ แล้วก็เอาลงดินปลูกได้เลย แต่ที่บอกว่าไปเจอคอนโดก็ไปฝากคุณพ่อคุณแม่ปลูกได้นะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจาก พีเวดดิ้ง ดอท คอม
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปังๆ พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์ Major Group แล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
สำหรับวันนี้ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะบริษัทห้าตะขาบซิมเทียมฮอจำกัดผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัวบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันซอลตีพลารายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขสวัสดีค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณาติดต่ออาจารย์จินตนาเพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด